สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาดูบอนสีที่เขามีชื่อว่า เก้าทัพนะครับ นี่นะครับผม เก้าทัพนะครับผมเป็นบอนสีที่มีรูปใบทรงไทยนะครับเป็นทรงหัวใจนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มี หูกว้างนะครับผม สะดือก็จะเป็นสี น้ำตาลเข้มนะครับ สีแดงนะครับผมสีแดงน้ำตาลเข้มเนาะ ใบของเขานะครับผมก็จะมีเม็ดสีแดงเหมือนทับทิมเลยนะครับ ถ้าเขากัดสีนะครับผม สีแดงเหล่านี้นะครับผมก็จะเป็นเหมือนเพชรเจรไนเลยนะครับเพื่อนๆครับผมก็จะมีสีขาวผสมสีแดงนะครับ แบบเงางามวิบวับเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก้านใบของเขานะครับผมก็จะเป็น สีน้ำตาลนะครับ ต้นนี้ก็แตกยอดออกมาใหม่แล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นเก้าทัพลุ้นนะครับผม สงครามต้องเดินด้วยเก้าทัพนะครับนำไปรบถึงจะชนะนะครับผมทุกสวนต้องมีเก้าทัพไปด้วยนะครับผม นี่นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นเก้าทัพลุ้นนะครับผม แต่ถ้าเป็นเก้าทัพที่เขาด่างมาแล้วนะครับผมราคาค่อนข้างจะแพงนะครับผมแต่ถ้าเป็นเก้าทัพลุ้นก็ ลุ้นไปเรื่อยๆนะครับก็คือลุ้นให้เขาโตเต็มที่นะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะ กัดสีให้เราเองนะครับเพื่อนๆครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆ ส่วนเก้าทัพที่ เขายังไม่ด่างนะครับก็ให้เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวถ้าหัวเขาแก่เต็มที่หรือว่าต้นเขาโตเต็มที่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะกัดสีเองนะครับผมเพราะว่าเขามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เขากัดสีมาอยู่แล้วนะครับ ถ้ายังไงเขาก็ต้องกัดสีให้เรานะครับเพื่อนๆครับผมไม่ต้องตกใจนะครับ นี่นะครับผม ซื้อได้นะครับผมเก้าทัพลุ้นนะครับลุ้นขึ้นครับผม แนะนำว่าลุ้นขึ้นแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็อยากมาแนะนำบอนสีที่มีนามว่าเก้าทัพนะครับผมไปรบ10ทิศนะครับผมนำเก้าทัพไปด้วยนะครับ เจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับผมขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ รอลุ้นกันต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเผื่อว่าผมจะได้มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับผม ขอบคุณครับ